สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกทุกคนเลยนะครับก็คลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทาง หวยลาวนะครับ3ลาวในค่ำคืนของวันที่15นะครับกุมภาพันธ์2566นะครับก็จะมีลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP หวยลาว VIP นะครับผม ก็เมื่อวานนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับพี่ๆเนาะนะครับเกือบมาทั้ง3รอบนะครับมา2รอบก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่าในรอบลาวสามัคคี VIP เนี่ยมีพี่ๆรับโชคกัน ก้อนใหญ่เลยนะครับก็ขอขอบคุณค่ากาแฟด้วยนะครับสำหรับพี่ๆในกลุ่มนะครับที่ให้ค่ากาแฟนะครับผม จำชื่อพี่ไม่ได้เนาะนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเนาะขอบคุณจากใจจริงๆนะครับค่ากาแฟ ก็ลาวสามัคคีเมื่อวานนี้850กับ18นะครับของเรา มาเข้าตรงๆเลย50นะครับในเลขบนนะครับ เด่น5มานะครับส่วน18เสียดายนะครับผมเน้น16 17เนาะ นะครับ เขาวิ่งผ่านวิ่งผ่านนะครับวิ่งผ่านนะครับไม่หยุดให้นะครับเนาะแต่ถ้าเกิดใครวิ่งรุ่นที่1นะครับพี่ๆเข้าไปที่18นะครับก็ถือว่า2ตัวเด่น มาเลยนะครับเนาะรอบแรกของเรา ส่วนในลาวสามัคคี นะครับอันนี้ก็พระเอกเหมือนกันอันนี้ก็มา2ตัวเด่นเหมือนกันนะครับพี่ๆ ผมให้2กับ8นะครับผลที่ออก672กับ86ของเรา86มาเข้าตรงๆเน้นๆเลยนะครับวิ่งรุ่นที่8นะครับ แล้วก็672เนี่ย3ตัวพี่ๆดู ผิดแต้มเดียวนะครับผม เนี่ยผิดแต้มเดียวนะครับ น่าเสียดายจริงๆนะครับพี่ๆน่าเสียดายจริงๆนะครับเนาะ แล้ว72ผมไม่ได้ประกบคู่ให้นะครับแต่ถ้าเกิดใคร เอา2ไปวิ่งหรือไปรูดนะครับก็เข้าไปที่72นะครับผม น่าเสียดายนะครับพี่ๆเนาะนะครับก็ถือว่า2ราวแล้วผ่านนะครับ พอราวที่3นะครับผมให้0กับ6ไปแนวทางที่ออก183กับ221นะครับอันนี้ หลุดไปนะครับพี่หลุดไปเนาะเพราะว่า หลัก8ผมก็ให้อยู่นะครับหลัก1ก็เน้นให้อยู่นะครับแต่เขาไปออก21เนาะนี่เน้น61นะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับลาว VIP เนาะหลุดนะครับมาแค่ลาวสามัคคีแล้วก็ลาวสามัคคี VIP ส่วนแนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับก็เหมือนเดิมทุกครั้งนะครับฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกนะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพราะว่าตัวเลขทุกตัวทำจากสูตรคำนวณมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับ วันนี้นะครับ ลาวสามัคคีนะครับพี่ๆสามัคคีผมให้ไปที่เลข9แล้วก็5นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่5นะครับ90 91 98 51 58 59นะครับ3ตัวก็590 951นะครับ ประมาณนี้นะครับของเราไม่มีรีรอเนาะนะครับคือให้แบบ เร่งรีบเลยนะครับพี่เนาะให้แบบทันใจเลยนะครับ ก็จะมี90นะครับ51 59นะครับในตัวเด่น คราวนี้ลาวสามัคคีนะครับ VIP เมื่อวานนี้มาตัวเน้นๆเนาะวันนี้ก็ขอให้มาอีกก็แล้วกันนะครับ ให้1กับ7นะครับพี่ สายรูดนะครับให้ไปที่77นะครับ ประกบคู่12 16 18 71 76 78นะครับพี่3ตัวก็จะเป็นในที่1 7 6 7 1 8นะครับ ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้ ส่วนแนวทางหวยลาว VIP นะครับ หวยลาว VIP เมื่อวานนี้หลุดเนาะวันนี้ขอให้มาก็แล้วกันนะครับให้ไปที่2แล้วก็8นะครับ สายรูดก็ให้ไปที่เลข8นะครับผม20นะครับ23 25 81 82 89นะครับ3ตัวก็จะเป็นในที่823นะครับ281นะครับขอโทษด้วยนะครับพี่ๆเนาะ ไอนิดหนึ่งนะครับ ตัวเน้นนะครับผมให้ไปที่23นะครับ81 82นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆก็ลองแคปหน้าจอไว้พิจารณาดูเนาะหรือว่าเอาไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นแอดท่านอื่นได้นะครับไม่ต้องตามผมทุกลาวทุกตัวนะครับผมเนาะเอาที่เราชอบนะครับพี่ๆก็ในค่ำคืนนี้ผมก็ขอให้มาเด้งๆทั้ง3ลาวเลยนะครับผมเนาะรวมไปถึง ลาวพัฒนาด้วยเนาะนะครับพี่ๆท่านใดที่ยังไม่รับชมก็ไปย้อนรับชมดูได้นะครับสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่ารับชมหนังขยาเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ กราบสวัสดีครับ